สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ เด็กๆต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ย จะอดดูการทดลองสนุกๆของคุณนกนะคะ เด็กๆดูซิวันนี้คุณนกใส่เสื้อสีอะไรคะ สีขาว สีขาวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ อ่า ไว้สีขาวนะคะ ไว้สีขาว เอ๊ะ แล้วเด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างคะ ที่มันเป็นสีขาวเหมือนเสื้อคุณนก ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีอะไรบ้างเนาะ อ่า ก้อนเมฆ ถูกต้องค่ะ อะไรอีกคะ กระดาษ เอ๊ะ แล้วมีอะไรอีกนอกจากกระดาษและก้อนเมฆ แป้งก็ขาวใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ การทดลองของคุณนกในวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ที่มีสีขาวค่ะ เด็กๆลองมาทายกันนะคะ อะไรเอ่ย ขาวขาว ฟูฟู ปุยปุย เหมือนก้อนเมฆ ที่สำคัญเขามีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบกลมแล้วก็แบบแผ่น เด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ ลองทายดูสิ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เจ้าสิ่งนี้ค่ะ แป้ง เห็นไหมคะเด็กๆ มันคือสำลีนั่นเองค่ะ มีทั้งแบบกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบแผ่นๆแบบนี้ด้วยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าสำลีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร สำลีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cotton ค่ะ อีกครั้งนะคะ cotton ค่ะ cotton แปลว่าสำลีนะคะ มีตัวอะไรบ้าง มีตัว C O T T O N cotton แปลว่าสำลีค่ะ มันนุ่มจัง แล้วก็มีเส้นใยเต็มไปหมดเลย นี่จากกลมๆ สามารถแกะมันออกมาเป็นแผ่นๆได้ ดูสิเส้นใยเยอะมาก เห็นไหมคะ มีทั้งแบบกลม แล้วก็แบบแผ่นตอนนี้มีน้ำนะคะ ในภาชนะนะคะ เป็นน้ำผสมสี ผสมอาหารนะคะ แล้วก็เป็นน้ำแดงนะคะ น้ำหวาน และถ้วยนี้นะคะ เป็นดินน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำการทดลองอะไรต่อน้ำแดง น้ำเปล่าผสมกับสีผสมอาหาร ดินน้ำมัน แผ่นพลาสติกนะคะ ใช้ปากกาเคมีวาดวงกลมลงไป สาม วงนะคะ วงที่หนึ่ง วงที่สอง และวงที่สามนะคะ ในสามวงนี้ เราจะใส่ นี่ วงแรกเราจะใส่ดินน้ำมันลงไปค่ะ วางดินน้ำมันลงไปนะคะ ให้อยู่ในช่องนะคะ ต่อไป วงที่สอง วงนี้นะคะ คุณนกจะค่อยๆ บีบน้ำแดงลงไป ต่อไป วงที่สาม คุณนกจะใส่น้ำเปล่านะคะ ที่ผสมกับสีผสมอาหารไว้ เสร็จแล้วนะคะ คุณนกก็จะใช้สิ่งนี้ค่ะ อะไรคะ สำลีนะคะ วางลงไปอ่ะในนี้ก่อน ปึ๊บ เป็นไงคะเด็กๆ สำลี วางลงไปในช่องของน้ำเปล่าสีฟ้านะคะ ผลปรากฏว่า นี่ค่ะ สำลีสามารถดูดน้ำเปล่าได้ดีเลยนะคะ ดูดได้หมดเลย มาดูในวงกลมต่อไปค่ะ น้ำแดงนะคะ วางสำลีลงไป เรามาดูกันว่าสำลีดูดน้ำแดงหรือเปล่า อ่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำแดงค่อยๆซึมเข้าสู่สำลีแล้ว แต่ว่าซึมช้ากว่าน้ำเปล่า เดี๋ยวคุณนกจะลองจิ้มจิ้มมันนี่นะคะ สำลีดูดน้ำหวานได้นะคะ แต่ว่าดูดช้า อ่า ในขณะที่รอสำลีดูดน้ำหวาน เราลองเอาสำลีมาใส่ในช่องนี้ค่ะ คืออะไรคะ ดินน้ำมัน โอ้โห สำลีเด้งหนีเลย อ้าว สำลีดูดดินน้ำมันได้ไหมคะ อ่า ดูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าดินน้ำมันเนี่ย มันแข็งเกินไป มันข้นเกินไป แล้วก็เหนียวเกินไป สำลีก็เลยไม่สามารถดูดดินน้ำมันได้นะคะ อ่า ตอนนี้ทั้งสามช่องนะคะ นี่ค่ะ สำลีสามารถดูดน้ำได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็อันดับสองคือดูดน้ำหวานนะคะ ดูดได้เหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะเท่ากับดูดน้ำเปล่านะคะ ส่วนในช่องนี้นะคะ สำลีไม่สามารถดูดซับดินน้ำมันได้ ใส่สีผสมอาหารลงไปในหลุม สีฟ้า สีชมพู สีเขียว และสีม่วง โอ้โห สีสวยจังเลย ต่อไปเราจะเริ่มทำการจุ่มสีด้วยสำลีนะคะ เติมสีลงไปอีกนิดหน่อย เอ๊ะ น้ำหายไปไหนหมดนะ เด็กๆว่าน้ำหายไปไหนหมดคะ เมื่อกี้ยังมีน้ำอยู่เลย พอเราใส่สำลีเข้าไปปุ๊บ น้ำที่เคยมีอยู่สีๆหลายๆสีนั้น ค่อยๆหายไปนะคะ น้ำหายไปอยู่ไหน เด็กๆลองทายกันก่อนนะนี่เห็นไหมคะ สีม่วงน้ำก็หายไปเหมือนกัน สีเขียวน้ำก็หายไปนะคะ สีแดง สีแดงน้ำก็หายไปแล้ว ส่วนสีฟ้าเกลี้ยงเลยค่ะสำลีดูดสีเก่งมาก แล้วก็สีสวยจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำไปอยู่ที่ไหนหมด นี่นะคะ ปึ๊บ อ๋อ น้ำอยู่ในสำลีนี่เอง โอ้ น้ำออกจากสำลีไปแล้ว แต่สียังอยู่นะ เอ๊ะ แล้วสำลีที่บีบสีออกแล้วเนี่ย จะเอาไปทำอะไรดีนะ อ๋อ เอามาทำศิลปะดีกว่า ก่อนอื่น วาดรูป วงกลม เอ๊ะ เอาอะไรไว้บนท้องฟ้าดีนะ อ๋อ วาดก้อนเมฆด้วยดีกว่า มีก้อนเมฆแล้ว ต้องมีพุ่มไม้ด้วย เสร็จแล้วก็ต้องมี ดอกไม้ นี่ได้รูปวาดแล้ว เอ๊ะ แล้วเอาสำลีมาทำอะไรดีนะ ยังไม่เห็นสำลีเลย นี่ค่ะ เอาสำลีนะคะ จุ่มกาว ปึ๊บ แล้วก็ติดลงไป นี่ค่ะ ก้อนเมฆของคุณนกก็เสร็จแล้ว ต่อไปจะทำอะไรต่อดีนะ ต่อไปมาทำดวงอาทิตย์ดีกว่า ดวงอาทิตย์คุณนกเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้บนท้องฟ้าเราก็เสร็จแล้วนะคะ มีทั้งก้อนเมฆและพระอาทิตย์ ต่อไปคุณนกจะเริ่มทำนี่ค่ะ พุ่มหญ้าของเรา วางลงไปเลย สุดท้าย พุ่มที่สอง นี่ค่ะเด็กๆ พุ่มหญ้าคุณนกก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เหลือดอกไม้นะคะ เรามาเริ่มทำดอกไม้ดอกที่หนึ่งกันเลย นี่ค่ะ วางตามลงไปด้วยสีม่วง อ่า อ่า ดอกไม้ก็เสร็จไปหนึ่งดอกแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งดอกค่ะ ดอกไม้ดอกที่สองก็เสร็จแล้ว เป็นไงคะเด็กๆ สวยไหมคะ เดี๋ยวคุณนกจะเพิ่มเติมด้วยเจ้านี่ค่ะ กากเพชรนะคะ โรยกากเพชรเพื่อเพิ่มความสวยงาม ว้าว นี่ค่ะ ศิลปะจากสำลีของคุณนกก็เสร็จแล้วนะคะบ้างคะเด็กๆ
เป็นยังไง
เจ้าสำลีจอมดูดของเราไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ มันดูดน้ำได้ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วน้ำหวานก็ดูดได้เหมือนกัน แต่ว่าเจ้าดินน้ำมันเนี่ยดูดไม่ได้เลย เพราะว่ามันข้นมันเหนียวมันแข็งเกินไปนะคะ นอกจากจะดูดน้ำได้ดีแล้ว ยังนำมาทำศิลปะแสนสวยได้อีกด้วย เด็กๆเห็นไหมคะ
ถ้าที่บ้านของเด็กๆ มีสำลีแบบของคุณนกนะคะ ก็ลองนำมาทำศิลปะตามจินตนาการของตัวเองก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของคุณนกค่ะ จินตนาการของใครก็ของคนนั้นนะคะ สำหรับวันนี้ครูนกต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ